อันนี้หมวกเนี่ยดีมากเลย แล้วมันใส่กับผ้าคลุมมันไหนก็ได้อะดูดิ คือของผมมันเป็นผ้าคลุมอันนี้ใช่ไหม ของผมมันเป็นผ้าคลุมน่ะผ้าคลุมกากๆอันเนี้ย แล้วแต่ถ้าเกิดผมใส่คู่เนี่ยของผมผ้าคลุมกับหมวกอะตอนนี้หมวกมันไปใส่คู่ผ้าคลุมมันจะได้ EXP drop ATK MAK แค่ 2% ถูกไหมแต่ถ้าผมใส่ได้หมวกใบเนี้ยไปใส่คู่กับผ้าคลุมอะผมจะได้ EXP drop อย่างละ5แล้วผมจะได้ ATK กับ MAK อย่างละ5และได้ All Status 1สัก กูจะหมุนแพงนะ290สัก30ครั้งไหม30ครั้งพอ สัก30ครั้งไหม30ครั้งปะไม่เกินใจ เกินปะวะ
ไอ้แม่เย็ด
ไม่เกินใจ30ครั้ง บาโฟทองมาปีกอะมันใส่ตอนไหนก็ได้เว้ยแต่บาโฟอะถ้าเกิดได้มาแล้วมันใส่คู่กับ ถ้าได้บาโฟแล้วมันใส่คู่กับปีกอันไหนก็ได้ไงถูกปะแต่ตอนเนี้ยเราก็ใบโฟพอเราได้นี้เราเอานี้ไปให้ตัว อันนี้ก็สวยนะแต่มัน status ไม่สวย30ครั้ง ไม่เกินใจ บาโฟทอง ไป1 2เฮ้ยเดี๋ยว
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
เฮ้ยตามว่าเนี่ย อุ้ยเซิร์ฟดีอุ้ยเซิร์ฟดีจัดเซิร์ฟดีมากเซิร์ฟดีโคตรไม่เคยเล่นเซิร์ฟไหนดีขนาดนี้มาก่อนเลยครับ Top 1 RO ระบบ AI 1.0 fix balance เซิร์ฟดี2 25ยกนิ้วโป้ง2นิ้วยกนิ้วเท้าไว้ยกไปไหนไฟรวยจังปู้อุ้ยชิบหาย ทีมงานไม่ขนามือนิกเลยเฮือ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 ข้าวหลักก่อนยากกว่านี้หน่อยนะเฮือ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  ง่ายชิบหาย
ไอ้แม่เย็ด